สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลบจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักที่ไม่มีการกระจายนะคะหลังจากที่เราเรียนรู้การบวกไปแล้วนะคะในรอบนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการลบนะคะจะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ มีร้านค้านะคะขายคุกกี้เนยแล้วก็คุกกี้ถั่วนะคะเราสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีใดบ้างนะคะครูจะกำหนดให้มีคุกกี้รสถั่วทั้งหมดสิบสามกล่องนะคะคุกกี้รสถั่วทั้งหมดสิบสามกล่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามกล่องนะคะแล้วคุกกี้รสเนยอีกหกกล่อง นะคะ แล้วมีคุกกี้รสถั่วมากกว่าคุกกี้รสเนยทั้งหมดกี่กล่องนะคะเราอยากรู้ว่าคุกกี้รสถั่วมีมากกว่าเท่าไหร่นะคะมีตัวเลขที่สัมพันธ์อยู่ก็คือสิบสามกับหกนะคะ เราอยากรู้ว่ามากกว่าเท่าไหร่เราต้องเอาจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งก็คือสิบสามเป็นตัวตั้งนะคะตัวเลขที่น้อยกว่าเป็นตัวลบก็คือหกนะคะเราจะได้เป็นว่าสิบสามมากกว่าหกอยู่เท่าไหร่คือสิ่งที่เราต้องการหานะคะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะก็คือสิบสามลบหกเท่ากับตัวไม่ทราบค่าตัวไม่ทราบค่าก็คือสิ่งที่เราต้องการหาคำตอบในครั้งถัดไปนะคะ อ่ะพอเราได้แล้วนะคะสิบสามลบหกเท่ากับเท่าไหร่นะคะก็จะใช้โดย การใช้การบวกนะคะ ในหลักมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมีทั้งหมดสิบสามนะคะขายไปที่หก นะคะเหลือคุกกี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะดังนั้นนะคะสิบสามลบหกได้คำตอบก็คือเจ็ดก็คือตัวเลขที่เหลือที่ยังอยู่นะคะเรายังไม่ได้ขายไปนะคะะต่อไปนะคะครูจอยอยากรู้ว่าในร้านค้าแห่งนี้นะคะมีขนมโดนัทต่างๆแซนด์วิชแล้วก็ขนมปังนะคะแม่ค้าขายขนมปังไส้ครีมนะคะขนมปังไส้ครีมมีทั้งหมดยี่สิบเก้าชิ้นขายไปสามชิ้นจะเหลือขนมปังทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะจำนวนที่มากที่สุดคือเท่าไหร่คะยี่สิบเก้าใช่ไหมคะขายไป สามชิ้นนะคะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบเก้าขายไปสามจะเหลือทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงยี่สิบเก้าขายไปสามก็คือยี่สิบเก้าลบสามเท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ จากนั้นเรามาหาคำตอบนะคะ สิบ ยี่สิบแล้วก็เก้า นะคะ เราขายไปเท่าไหร่คะเมื่อกี้เราขายไปที่สาม นะคะเพราะฉะนั้นจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่สิบ ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ยี่สิบเก้าขายไปสามเหลือที่ ยี่สิบหก นะคะ อ่าจากนั้นลองหาคำตอบที่สี่สิบเก้าลบเจ็ดนะคะ สี่สิบเก้าลบเจ็ด หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่สิบเก้า ลบออกไปที่ เจ็ดแล้วนับออกไปที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกไปนะคะมีทั้งหมดสี่สิบเก้าเอาออกไปเจ็ดเหลืออยู่ที่สี่สิบสอง นะคะเด็กๆก็จะได้คำตอบที่สี่สิบเก้าลบเจ็ดได้คำตอบเท่ากับ สี่สิบสองนะคะ ต่อไปครูจอยจะใช้อะไรเป็นการเป็นตัวอย่างในการให้เด็กๆหาคำตอบนะรอบนี้ครูจอยจะใช้เป็นมัดไม้เมื่อกี้ใช้แท่ง จำนวนสิบนะคะต่อไปนี้ใช้มัดไม้สามสิบเจ็ด สิบ ยี่สิบแล้วก็สามสิบอย่าลืมนะคะหนึ่งมัดมีทั้งหมดสิบอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วจำนวนที่ยังไม่ได้มัดอยู่มีอีกอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะมีทั้งหมดมัดไม้อยู่ที่หมดสามสิบเจ็ดอันนะคะเอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไปที่เจ็ดการลบก็คือการเอาออก เพราะฉะนั้นค่าของตัวเลขหรือมัดไม้จะเหลือน้อยลงนะคะสามสิบเจ็ดลบเจ็ด เอาออกไปเจ็ดก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่คะเหลืออยู่ที่สามสิบนะคะดังนั้นนะคะเราจะหาคำตอบของสามสิบเจ็ดลบเจ็ดได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ นะคะอ่ะเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการใช้มัดไม้ในการหาคำตอบนะ ในการวาดรูปภาพยี่สิบหก นะคะเอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไปสี่นะคะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบหกเอาออกไปสี่เหลือทั้งหมดเท่าไหร่คะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองนะคะดังนั้นยี่สิบหกลบสี่ได้คำตอบเท่าไหร่คะยี่สิบสองนะคะอ่ะมาดูหลังจากที่เป็นทั้งจำนวนสิบนะคะมัดไม้แล้วครูจอยใช้อะไรในการหาคำตอบเป็นตัวอย่างในการหาคำตอบให้เด็กๆนะคะที่เด็กๆสามารถใช้ในการมานับหาคำตอบได้นะคะรอบนี้ครูจะใช้อะไรใช้วงกลมทั้งหมดสิบอันตัวนี้มีทั้งหมดสิบอันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดเท่าไหร่คะห้าสิบเก้า สิบแล้วยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไปที่หก นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาออกไปที่หกเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเท่ากับห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบเก้าลบหกได้คำตอบเท่ากับห้าสิบสาม นะคะ เราลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามสิบสามลบสาม นะคะ จำนวนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือสามสิบสามลบสามนะคะที่เราต้องการหาคำตอบนะสามสิบสาม หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบแล้วก็สามเอาออกไปเท่าไหร่คะ ลบออกไปสามก็คือเราเอาออกไปเลยส ม นะคะ การลบโดยการเอาออกนะจากสามสิบสามเราออกไปสามเพราะฉะนั้นจะเหลือที่เท่าไหร่คะเหลือที่หนึ่งสิบ สองสิบแล้วก็สามสิบนะคะเราจะหาคำตอบของสามสิบสามลบสามได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ นะคะมีวิธีการหาอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าเราลองไปดูนะคะในรอบนี้ครูจอยจะใช้วิธีการหาโดยการใช้ตารางสิบ นะคะ หนึ่งสิบ สองสิบนะคะยี่สิบแปดแล้วนะหนึ่งสิบ สองสิบหรือยี่สิบแล้วก็แปด นะคะยี่สิบแปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทั้งหมดตารางสิบครูจอยใช้ทั้งหมดสามตารางแต่วงกลมในตารางวงกลมที่หนึ่งวงกลมที่สองครูจอยวงกลมทั้งหมดเต็มสิบนะในวงกลมที่สามวงกลมแค่แปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอาออกไปเท่าไหร่คะ กากบาทออกไปเลยที่สี่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเราออกไปสี่แล้วเรามานับดูสิคะว่าเหลือวงกลมที่อยู่ในตารางสิบทั้งหมดเท่าไหร่นะคะหนึ่ง สิบ สอง สิบแล้วสอง สิบหรือยี่สิบนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะดังนั้นเราหาผลลบของยี่สิบแปดลบสี่ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะยี่สิบแปดลบสี่ได้คำตอบเท่ากับยี่สิบสี่นะคะอ่ะเราเด็กๆลองหาดูอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ตารางสิบนะคะครูจอยกำหนดให้เป็นที่สามสิบเจ็ดลบห้า ใช้ตารางสิบทั้งหมดกี่อันนะหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ เกินจากสิบในตารางที่สี่เราลงไว้แค่เจ็ดใช่ไหมคะแล้วลบออกไปที่เท่าไหร่คะลบออกไปที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ยสามสิบเจ็ดเอาออกไปห้าเหลือหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบแล้วสามสิบเอ็ดแล้วก็สามสิบสองนะคะดังนั้นเด็กๆได้คำตอบของสามสิบเจ็ดลบห้าหรือยังคะ ได้แล้วนะคะคำตอบของสามสิบเจ็ดลบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสามสิบสองใช่ไหมคะอ่าเด็กๆจะเห็นได้ว่าในการหาผลลบของจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักนะคะเด็กๆใช้การเอาออกนะคะอาจจะใช้หลักสิบตารางสิบแล้วก็มัดไม้นะคะ พอเด็กๆเอาออกตามจำนวนที่เราลบออกแล้วนะคะเราก็นับจำนวนที่เหลือนะคะก็คือหาจำนวนที่เหลือ ที่ยังคงเหลืออยู่ที่เราไม่ได้หยิบออกนะคะนั่นคือคำตอบที่เราต้องการนะคะอย่าลืมนะคะในการหาผลลบของจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักเราอาจใช้การเอาออกแล้วหาจำนวนที่เหลือเราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะแล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ